สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันในรายละเอียดกับเรื่องราวจากคำสอนที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดหนึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ผมว่ามันท้าทายความรู้สึกดีนะ แต่ก็น่าค้นหามากครับ คือเรื่องผู้ชี้ขุมทรัพย์
สวัสดีค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยนะครับ มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกภาษาบาลี ทั้งส่วนที่เป็นอิปริปันนศักดิ์มัชฌิมนิกาย และก็อีกส่วนจากธรรมบท ขุททกนิกาย
ค่ะ แหล่งข้อมูลชัดเจนเลย
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ มาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆ ว่าใครกันแน่คือคนที่เปรียบเหมือนผู้ชี้ขุมทรัพย์ แล้วทำไมเอ่อการคบหาคนแบบนี้ถึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าตามพระพุทธวจนะ
อืม ค่ะ
ประเด็นเปิดหัวที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะ คือแนวคิดนี้บอกว่า คนที่คอยชี้ข้อบกพร่องเรา หรือตำหนิเราอยู่เรื่อยๆ เนี่ย กลับไม่ใช่ศัตรู
อือฮึ
แต่เป็นเหมือนคนที่กำลังนำทางเราไปหาสิ่งมีค่าที่ซ่อนอยู่ เออลองมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มต้นเลยนะครับ ตามพระพุทธวจนะแล้วเนี่ย ผู้ชี้ขุมทรัพย์ที่ว่านะครับ ท่านหมายถึงใครกันแน่ครับ
คือตามเนื้อความในคำสอนนะคะ ท่านหมายถึงบัณฑิตหรือผู้มีปัญญาที่คอยชี้โทษ คือบอกข้อบกพร่องของเรานะคะ แล้วก็ยังกล่าวคำขนาบ
ขนาบ
ค่ะ คือตักเตือนว่ากล่าวอย่างเข้มแข็งจริงจังอยู่เสมอๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่บอกเฉยๆ
อ๋อ ครับครับไม่ใช่แค่สะกิดแต่คือตักเตือนจริงจัง
ใช่ค่ะ แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ พระพุทธองค์เคยทรงยกคำอุปมาที่น่าคิดมาก ตรัสกับพระอานนท์ไว้นะคะ
ครับ เป็นยังไงครับ
ท่านบอกว่าจะไม่ทรงเอ่อทนุถนอมสาวกเหมือนช่างปั้นหม้อที่แบบว่าค่อยๆ ประคบประหงมหม้อดินดิบที่ยังเปียกๆอยู่นะคะ
อ๋อ ครับ ที่มันยังไม่แข็งแรง
ใช่ค่ะ แต่จะทรงขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด แล้วก็ชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด
โห ฟังดูเอ่อค่อนข้างแรงนะครับ ขนาบแล้วขนาบอีกเนี่ย
ฟังดูอาจจะแรงนะคะ แต่ว่าเป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายหรือทำให้เสียกำลังใจนะคะ แต่เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าแก่นสาร
แก่นสาร
ค่ะ คือความเข้มแข็งมั่นคงจริง ๆ ทั้งทางปัญญาและจิตใจ ให้มันเกิดขึ้นกับคนคนนั้นค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ แต่พอพระพุทธวจนะบอกว่าคบคนแบบนี้มีแต่ดีท่าเดียว ไม่มีเลวเลย อันนี้ผมเอ่อแอบสงสัยนิดๆนะครับ
ค่ะ สงสัยว่ายังไงคะ
ก็ตามธรรมชาติคนเรา ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยชอบฟังคำวิจารณ์แรงๆ หรือพอโดนชี้ข้อบกพร่อง มันก็รู้สึกเจ็บปวดบ้าง รู้สึกไม่ดีบ้าง ใช่ไหมครับ แล้วมันจะเป็นเรื่องดีอย่างเดียวเลยได้ยังไงล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือเหตุผลที่พระพุทธวจนะกล่าวแบบนั้นนะคะ เพราะว่าการชี้โทษ การตักเตือนจากบัณฑิตผู้มีปัญญา แล้วก็ที่สำคัญคือต้องปรารถนาดีจริง ๆ ด้วยนะ
ครับครับ ต้องมีเจตนาดี
ใช่ค่ะ เจตนาคือเพื่อชี้นำเราไปสู่สิ่งที่ดีงาม แล้วก็ป้องกันไม่ให้เราเผลอ หรือถลังไปทำสิ่งที่ไม่ถูก ไม่ควร สิ่งที่จะนำความเดือดร้อนมาให้ภายหลังอะค่ะ
อ๋อ คือเป็นการป้องกันไว้ก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วการชี้โทษเนี่ยก็เปรียบเหมือนการเปิดเผยจุดบอด ข้อบกพร่อง หรือมุมที่เราอาจจะมองไม่เห็นในตัวเอง หรือบางทีก็ไม่อยากจะยอมรับ
อืม จริงครับ บางทีเราก็มองไม่เห็นจริง
ใช่ค่ะ ซึ่งการได้เห็นได้เข้าใจข้อบกพร่องเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ คือขุมทรัพย์ที่แท้จริงเลย
ๆ ขุมทรัพย์ตรงนี้เอง
ค่ะ เป็นบ่อเกิดของปัญญา แล้วก็เป็นโอกาสสำคัญมาก ๆ ในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปอีกค่ะ
เข้าใจเลยครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญนะคะ คือความสามารถในการอดทนรับฟังคำชี้โทษคำขนาบเหล่านี้ได้เนี่ยแหละค่ะ ที่พระพุทธวจนะชี้ว่าเป็นเครื่องพิสูจน์สำคัญเลย
พิสูจน์ยังไงครับ
ท่านตรัสว่า ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ผู้นั้นจักทนอยู่ได้
อ๋อ
มันแสดงว่าการที่เรายอมรับคำติเพื่อก่อได้เนี่ย มันบ่งบอกถึงความมุ่งมั่น ความจริงจังของเราในการที่จะพัฒนาตัวเองจริง ๆ นะคะ
โห ลึกซึ้งนะครับ
ค่ะ ถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้นมันก็คือการสร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน แล้วก็เป็นการอุทิศตนเพื่อการเติบโตอย่างแท้จริงค่ะ
พอฟังแบบนี้เราก็เหมือนกับว่าเราต้องเอ่อปรับมุมมองครั้งใหญ่เลยนะครับ กับคำตักเตือนหรือคำวิจารณ์
ใช่เลยค่ะ
โดยเฉพาะที่มาจากผู้รู้ ผู้มีปัญญา แล้วก็หวังดีกับเราจริง ๆ เนี่ย ไม่ควรมองว่า เอ้ย เขามาโจมตีเราหรือเป็นเรื่องน่ารังเกียจ
อืม
แต่ให้เปลี่ยนไปมองว่านี่คือผู้ชี้ทางที่กำลังมอบโอกาสอันล้ำค่าให้เราได้เห็นขุมทรัพย์
ถูกต้องค่ะ
คือศักยภาพในการปรับปรุงพัฒนาตัวเองที่มันซ่อนอยู่นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการเปิดใจ แสวงหา แล้วก็เรียนรู้จากคำวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมาเหล่านั้น แม้ว่าฟังแล้วมันอาจจะไม่รื่นหูเท่าไหร่ หรือท้าทายความรู้สึกเรามาก
ครับ คงมีบ้างที่รู้สึกไม่ดี
ๆ แน่นอนค่ะ แต่หากมาจากผู้มีปัญญาและเจตนาดีจริง ๆ แล้วเนี่ย นี่คือทางลัดสู่การเติบโตเลยนะคะ แล้วก็เป็นการค้นพบศักยภาพ หรือขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา
อืม ครับ
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าใครคือบัณฑิตผู้ชี้ขุมทรัพย์ตัวจริง กับใครที่เอ่อแค่วิจารณ์ด้วยเจตนาอื่น
โห นั่นเป็นประเด็นที่น่าคิดต่อยอดมาก ๆ เลยครับ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปพิจารณาต่อกันเองนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าการยอมรับคำชี้โทษจากผู้หวังดี มันเปรียบเหมือนการเดินตามทางไปสู่ขุมทรัพย์แล้วเนี่ย เราจะฝึกตัวเองให้เปิดใจรับฟัง หรืออาจจะถึงขั้นกล้าที่จะแสวงหาผู้ชี้ทางแบบนี้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง
อืม
แม้ว่าอาจจะต้องเจอความรู้สึกไม่สบายใจ หรือความเจ็บปวดบ้างนะครับ และก็ขุมทรัพย์ล้ำค่าอะไรบ้าง ที่อาจจะกำลังรอการค้นพบอยู่ เพียงแค่เรากล้าเผชิญหน้ากับความจริงเหล่านั้นดูนะครับ น่าจะเป็นการบ้านให้เราได้กลับไปค้นหาคำตอบกันต่อนะครับ